สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูการทำค้างแตงกวาค่ะ ค้างแตงกวาทำทำไมต้องดูด้วย คือแตงกวาตรงนี้ปลูก ในลังโฟมนะคะ แต่ป้ากิ๊กไม่ได้มาแนะนำให้ปลูกแตงกวาในน้ำนะ หมายความว่าถ้าใครปลูกในดิน หรือว่าในน้ำแต่ว่าปลูกในลังโฟม แล้วเอามาตั้งบนพื้นปูนอย่างเงี้ย แล้วจะทำค้างให้เขาได้ยังไง อันนี้ ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะจะทำค้างยังไงจะไปเอา กระถางมาตั้งแล้วเทปูนใส่เอาไม้มาเสียบ ก็ดูจะเกะกะ แล้วก็เป็นเรื่องยากต้องไปซื้อปูนซื้อทราย ป้ากิ๊กก็เลยเอาเชือก นะคะ ขึงตรงนี้ก่อน ขึงให้ผ่านลังโฟม หาหัวหาท้ายขึงให้เจอค่ะ พอดีได้ตรงนี้ <laughs> ได้ตรงเสา ขึงที่เสาก่อน แล้วก็ด้านนู้นไม่มีเสา ไม่มีเสาเลยไปก็จะไปผูกที่ขอบหน้าต่างนะคะ อันนี้ไม่สนใจละอีรุงตุงนางอยากจะทำค้างให้แตงกวาเขาเลื้อยเขาสูงขึ้นมาจนป้ากิ๊กมายืนมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เขาเลื้อยขึ้นไปได้ยังไง ก็ใช้หัวคิดก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ เผื่อทุกคนหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะปลูกเหมือนกันไม่มีที่ป้ากิ๊ก ปลูกสักลังโฟมเดียวก็พอนะคะ แนะนำให้ปลูกเพราะว่าไปซื้อกินเนาะแตงกวาเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากซื้อลังหนึ่งก็ปลูกได้สี่ต้นนะคะเนี่ยสี่ต้น ทีนี้ทำเชือกยังไง พอขึงตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็เอาเชือกมาคล้องเนี่ยตัดเอาเส้นเนี้ยมาคล้องข้างล่าง ข้างล่างป้ากิ๊กจะเอามาตั้ง ต้องดูตรงนี้นะคะ ถึงจะเห็นชัด เอามาตั้งคุณลุงให้ดูเห็นไหม
บอกให้โยงก็พอแล้ว
ตั้งในกระถาง ตั้งบนกระถาง เอาลังโฟมตั้งบนกระถาง แล้วก็มันจะมีหัวมีท้ายเหลือค่ะ ก็เอาเชือกเนี่ยโยง คล้องเข้าไปตรงเนี่ย หัวลังโฟม สองข้างเลยค่ะ เนี่ยจะเอาใส่กี่เส้นก็ตามใจ เอาเอาส่วนหัว อันนี้สองเส้นก็คือส่วนหัวนะคะ แล้วก็แยกกันขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอามาพาดตรงนี้
โยงแล้วก็ถัก
โยงแล้วก็เอามาพาดก่อน พอพาดไว้เสร็จนะคะ สมมติว่าลังนี้ลังเดียวเนาะ โยงนี่โยงนี่สามเส้น แล้วเราก็มาสานเขา เอาเชือกนะสานไปสานมานะคะ หนวดเขาตรงในมือเขาออกมาเขาก็จะจับของเขาเองเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเขา เขาก็จะหาที่ยึดที่เกาะที่จับของเขาเอง เนี่ยเขาก็จะขึ้นตามเนี่ย เราอยากจะเสริมตรงไหนตรงนี้มันห่างไปป้ากิ๊กยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้เราก็อาจจะเอาเชือกมามัดใหม่เนาะ มัดคล้องไปสานไปค่ะสานไปตามที่เขาขึ้นมา เราก็คอยดูเอาว่าเขาจะล้มไหมตอนนี้เขาไม่ล้มเขายึดของเขาเองนะคะป้ากิ๊กไม่ได้ทำอะไรเขาขึงเชือกอย่างเดียว ก็จะออกมาลักษณะนี้ ไม่กี่วันนะคะ ก็จะเห็นลูกแล้วล่ะ ประมาณสักวันที่สิบสี่ก็จะครบหนึ่งเดือน วันที่สิบสี่ครบหนึ่งเดือนดูซิว่าจะมีดอกบานไหม อันนี้คือวิธีการทำค้างแตงกวาง่ายๆ แล้วแตงกวานะคะ สวยมากๆใบไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอน ก็ตัวนี้ล่ะค่ะ ที่ป้ากิ๊ก แนะนำไปปรากฏว่าขอบคุณมากๆนะคะ ออเดอร์เข้ามาถล่มทลายค่ะ วันนี้แพ็คทั้งวันเอาไปส่งมาแล้ว ใครที่ยังไม่ได้รับนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะส่งวันนี้เป็นชุดแรกนะ ให้รอหน่อยนะคะ ใจเย็นๆหน่อยเพราะว่าออเดอร์เยอะมากๆเลย แพ็คไม่หวัดไม่ไหว ต้องรอกันค่ะ เพราะว่าคนหนึ่งก็สั่งหลายขวด บางคนสั่งอย่างละโหลเลยก็มีค่ะ น้ำส้มควันไม้โหลหนึ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโหลโหลหนึ่งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาแพ็คป้ากิ๊กก็เอา เอากันกระแทกนะคะ มาพันมาห่อทุกขวดเลย เรียงเรียงลงไปในลัง กว่าจะเสร็จหนึ่งลัง ติดสติกเกอร์ด้วยอะไรด้วยยุ่วุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นคนที่สั่งไว้ก็ใจเย็นๆ ภายในสัก สามสี่ วันเนี่ยอาจจะช้านิดนึง เต็มที่ไม่เกินห้าวันค่ะ ก็จะได้รับแล้วนะ ลองเอาไปใช้ แล้ววิธีใช้ป้ากิ๊กจะแนะว่าใช้ร่วมกันได้นะคะ น้ำส้มควันไม้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวให้ดู เนี่ยป้ากิ๊กผสมเข้าไปด้วยกันใส่อย่างละฝา เนี่ยป้ากิ๊กเอาฝาขวดอันเนี้ย ฝาตื้นๆอันเนี้ย หนึ่งฝาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งฝา น้ำส้มควันไม้หนึ่งฝาผสมเข้าไปด้วยกัน ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำให้พืชผักแข็งแรงงาม น้ำส้มควันไม้ก็ช่วยไล่แมลง แล้วก็ ก็ทำให้พืชแข็งแรงได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเอารดราดลงดินก็ทำให้ ดินดี ปรับสภาพดินทำให้ดินอุดมสมบูรณ์เหมือนกันได้ค่ะ น้ำส้มควันไม้ตัวนี้ก็สุดยอดเนี่ย ป้ากิ๊กก็พ่นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ แล้วก็เห็นผลนะใบก็งาม หนอนก็ไม่กินไม่เจาะ เขียวสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านนู้นปกตินะ อ่า เดี๋ยวพาดูหน่อยค่ะ ด้านนี้ปกติเนี่ยหนอนจะชอบมากเลยตัวเนี้ย เพราะว่าผักกาดเขียวเนี่ยนะคะ อันนี้ผักกาดเจ้าหม่อม เขา เป็นผักกาดขมๆนิดๆ หนอนจะชอบมากค่ะ พอเราพ่นตัวนี้เป็นประจำเนาะ หนอนก็ไม่มาใกล้ เพลี้ยก็ไม่มา ใบผักก็งามค่ะ เนี่ย ก็เลยแนะให้ทุกคนว่าถ้าซื้อไปแล้วให้ผสมกันนะคะ ใช้ได้ แต่ว่าน้ำส้มควันไม้อย่าไปพ่นทุกวันค่ะ เอาสัก อาทิตย์ละสองครั้ง แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงป้ากิ๊กใส่นิดเดียวฝาเดียวพ่นทุกเย็นเลยค่ะ เนี่ยพ่นอย่างนี้ทุกเย็นเลยได้ ไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ใครอยากจะปลูกผักในน้ำถามมาหลายคนแล้วป้ากิ๊กพาปลูกผักในน้ำแบบอินทรีย์ ที่จริงก็ปลูกผสมผสานกันก็ได้นะคะ ได้สูตรมาแล้วค่ะ อินทรีย์ด้วย ถ้าจะใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็ใส่ไปนิดเดียว แต่มีตัวช่วยให้ผักงาม ไปได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ป้ากิ๊กทดลองก่อนได้ผลยังไง แล้วจะพา เอฟ ซี ปลูก คือทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ ยอมรับว่าปลูกผักยากดูแลยาก รดน้ำบ่อยๆ รดน้ำไม่ถึงผักก็เหี่ยว ถ้าอยู่ในน้ำอย่างนี้ นอนหลับได้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องไปรดน้ำอะไรเขา วันๆก็แค่มองดูแล้วก็มาพ่นอะไรให้บ้าง แล้วก็ดูหนอนดูแมลงก็จะมากัดกินแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่ได้เหนื่อยกับเขา ก็ลองไปศึกษาดูเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาปลูกทีหลังป้ากิ๊กก็ ยังยังไม่เต็มไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะทดลอง แต่ถ้าได้ผลเต็มที่แล้วก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์พา เอฟ ซี ปลูกว่าทำยังไงถึงจะได้ผล เดี๋ยวจะทดลองสองอย่างว่าปลูกอินทรีย์ล้วนๆโดยไม่ใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B เลยได้ไหม อีกลังหนึ่งใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B แต่ว่าผสมอินทรีย์ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ หรือว่าใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B น้อยลงมานิดนึง แต่มีวิธีช่วยว่าเอาตัวไหนใส่เพื่อที่จะให้เขางาม กำลังทดลองนะคะ ได้ผลยังไงจะพาปลูกกันแล้วกันค่ะ โอ้โหร้อนมากค่ะป้ากิ๊กถ่ายคลิปไปนะเหงื่อเต็มหน้าเลย อ่าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาป้ากิ๊กจะขอพูดนิดนึง จะเจอกันคลิปหน้าลืมไปว่า ของที่สั่งนะคะ คนที่สั่งมาทีหลัง อย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนก็คือ เหงื่อเต็มหน้าค่ะ ป้ากิ๊กแพ็คของอาจจะช้าหน่อย นะ เพราะว่าไม่มีลูกจ้างทำกันเอง แพ็คกันเอง เพราะฉะนั้นก็ รอนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทวงมากันเยอะมากก็คือ หอมบัวเลยค่ะ หอมบัวเลยนี่ยังถอนไม่ได้นะคะ อากาศร้อนแล้วก็ทำให้เขาแตกกอช้าขยายตัวช้า ถ้าถอนไปก็ ไม่ได้น้ำหนักไม่ได้จำนวนต้นก็จะไม่พอกัน เพราะฉะนั้นออเดอร์ที่สั่งมาเยอะมากๆ ป้ากิ๊กก็เลยบอกว่าต้องรอไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆ ก็จะพยายามแบ่งให้ทั่วถึงกันทุกคนนะ แต่ว่ามีทวงมาแล้วค่ะ เห็นป้ากิ๊กขายน้ำส้มควันไม้ก็บอกแล้วหอมแบ่ง ส่งหรือยังป้ากิ๊กกำลังรออยู่ส่งน่าจะส่งได้แล้วนะ ที่จริงอยากได้อยากส่งนะคะ ตังก็อยากได้แต่ว่า หอมยังไม่พอไม่ไม่ ไม่เพียงพอกับคนที่จะซื้อคือต้นเขาเล็ก เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็จะได้น้อย รอไปก่อนกันแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ